ต้อนรับ สู่ช่องวุธกาฬสินธุ์ครับ ทีนี้ก็ อยู่ที่ สระน้ำ ของพี่ปุ๊นะครับ
อืม
กำลัง ปรับแต่งนะครับ นี่ก็ มารับเหมา วางท่อประปาครับ
โอ้ เขารับเหมาเลยวะ
รับเหมาให้พี่
สวัสดีครับ
วางท่อประปาให้พี่ปุ๊ครับก็ หลายบาทอยู่นะครับ
อืม
เมตรละ100
ไม่ละร้อย
<laughs> เมตรละ100อันนี้เป็นหัวหน้า
สวัสดีครับผม
หัวหน้าคุมงาน
งาน
หัวหน้างาน
ครับ
อืม
ก็ต้องเขียนแผนก้อนวางแผน อันนี้ก็เป็นลูกมือครับ
โอ้ลูกมือวะเนี่ย
โอ้มีลูกมือผม
เส้นล่างเป็นลูกมือเนาะ
จ้างคือจ้างมากครับ
ลูกมือ ต่างประเทศใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นหน้าไม่ได้นะ
อันนี้เพิ่นเป็นคน รับมาต่ออัน
รับงานมาทีหนึ่ง
รับงานครับ
อืม
มันเป็นลูกน้อง
ค่าแรงกี่บาทครับ
ค่าแรงหม้อหนึ่งบ่มันจะไง
ค่าแรง
เมาหนึ่ง
เมตรละเท่าไหร่นะ
เมตรละ 100
เม็ดละ 100
เมตรละ100
อืม
เอาง่ายๆคนกันเองเม็ดละ120ก็ได้
อืม
มันจะ
กันเองเนาะ
วางทอนน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำลงนี่บ่ ปล่อยน้ำลงสระ
บ่น่ะก็ไปเนาะว่างท่อไปปลูก
ปล่อยไอ้วางท่อประปาติดตั้งก๊อก
อืม
น้ำไว้รดสวนรดต้นไม้
พระเอกเขียนแปลนแล้วใช่ไหม
เขียนเรียบร้อยครับผมทำ แบบ 3G นะครับ
อืม
แบบ3D นะ สามารถดูใต้ดินได้
อืม
<laughs> ก็ท่อก็ซื้อมาหลายบาทเนาะ
ขุดแล้วชั้นล่างก็ขุดแล้ว
ครับ
กำลังขุดอยู่ครับนะ ใคร ทำงานก็จะได้ตังค่าแรงนะครับใครไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์วุฒิกาฬสินธุ์บอก รับเหมามาแล้วนะครับ
รับ ตอนนี้ก็พระเอกก็รับงานอยู่ครับ
อืม
รับงาน
เอาเสียไปใช้คนหนึ่ง
อาจารย์ใหญ่
ฉันใหญ่ไปใส่ มาวันช่วง
เป็นนอกมา
โอ้นี่นั่น
กำลัง บำรุงกับพ่ออยู่
<laughs> บำรุงร่างกาย
อืมมาไก่เลยติ๊กต๊อก
บ่ต้องถึงมือเราก็ได้นะเรานายห้างให้เราดูงานซื่อๆก็ได้
อืม มันคุมงานเนาะ
แม่นครับให้เราคุมงาน
ตอบเป็นคนคุมงานบ่
แม่นครับแล้วนั่ง
โอ้เห็นมาแล้วคุณ
แล้วมาซองมานี่รอบที่3เลยวันนี้เรามานั่งเฝ้าเด้
อืม ตอบเป็นคนคุมงานครับตามแบบแผน
คันบ่กะคันบ่ว่าถ่ายคลิปผมบ่กล้าเซาเมื่อยเลยเด้นี่
<laughs>
ย้านเราไล่ออกย้านบ่ได้ค่าแรงนะครับ
เออ
ดีครับ
ไม่ใช่
โอเคเอาตามแบบ
เออเอาว่าไปดิล่ะ
ที่ว่างไว้ก็คือว่า
ตามแบบแปลน ครับ
ก๊อกสี่ตัวให้อยู่ว่า
เออ
เฮาหดน้ำต้นไม้หม่องใดเฮาสิเอา ต้นไม้ อยู่รอบใดอยู่ข้างใด
เพราะว่า
ก๊อกอิหยังสี่ตัวก๊อกน้ำบ่
ก๊อกน้ำเนี่ย
แผนก
มัน3ตัวแล้วเด้นี่ หลายกว่า4เด้
แผนกต่อ ให้เรียกแผนกต่อไปเป็นเพื่อนหน้าที่เพื่อนได้บัดเนี่ย
ไม่ใช่เราซื้อก๊อกมาเองบอก
คน คน
ไม่เราซื้อมา8ตัวหนึ่งก๊อก
น้ำต้นไม้
ไม่อาจารย์บอกว่าให้ติด4ตัวแต่ว่าซื้อก๊อกมาเกิน
ก็ เกินว่ากับว่าเป็นหยังกับบัว ก็ ฉีกออกนอกจากความคิดไอ้ก็ได้
อืม
เพราะว่า
อ๋อสี่ตัวนี่หมายความว่าสี่มุมนี่จะเสียมุมละตัว
ต้องใส่สายยางดิ
อืม
สายยางซื้อมาดอยมีด
อืม
เพราะว่าเขารดต้นไม้เขาต้องใส่สายยางบ่แม่นว่าเสียมาปลูกใส่ตะกอกอย่างเดียวมันบ่แม่นเด้ เขาต้องรอบข้าง
เออ
เพราะพื้นที่ตรงกลาง ก็คือให้ว่างคือรถไปได้มาไหลแล่นได้
อืม
รอบขั้นซ้ายก็คือสิเป็น ตะไคร่ยัง
บ่ให้เรียนบ่ให้เรียนรอบ
เออ
บ่ให้รถเรียน
แม่น
เรียนแต่นั้นบ่นี่
ครับ
ดินมันสิแน่น
<laughs>
มันปลูกยังบ่ขึ้น
ก็คือเขาต้องรอบ อ้อมซ้ายคือตะไคร่ยัง คาไข่ตะไคร่ยึดดินบ่ให้ดินพังบ่ให้หยังดินทรุด
แล้วมื้ออื่นนี่ ยังตอนก็สิปลูก
แม่นครับ
มันยังไง ห้างเกิดไปห้างเกิดไปพอปลูกแล้วไป
ห่างตอนนี้ยังมันผอมอยู่ครับ
นี่มันเน่าบ่ล่ะบ่
บ่ครับมันกำลัง แตกห่างออกมา
มันคือ คือเหืองเถอะ
โอ้ เนี่ยคนเอามาคนตัดสันเนาะ
อืม
คนแบบบ่ได้ว่าบ่ได้ปล่อยออกมาเป็นหัวให้เลย
อืม ก็เรื่องปลูกยากจังหน่อย
ครับผม
อืม
มันก็ต้องรอ
หน้าที่ไปหน้าที่มันเนาะครับ
แม่น
ฮะ
เจ้าปลูกต้นน้ำดูแลจะเด้อ
ไปพูด
แม่นก็ยังว่า
ไล่มันลงไล่มาเลย
เพราะว่าไอ้ พวกบักซิดา บักม่วง แล้วก็ไอ้ ชะอมหรือว่าบักผักขาเฮาบ้านเฮาเอิ้นนั่นล่ะ พวกนี้พอเขาพร้อมแล้วเขาซับมาแล้ว
อืม
ก็คือเอาต้องเอาพวกนั้นออกก่อน จะคือออกริมนอก
ซัก
เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเฮ็ดแล้วเนาะเราจะเปิดน้ำให้ดูว่ามันไหลไหม
บ่บอกหลายใหญ่ห้างครับ
เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่าย
ขออนุญาต
เออ
ขุดล่องต่อครับ
โอเคครับเรามาดู
เหตุงานต่อนะครับ
ว่า ต่อเราจะเป็นรูปแบบไรเนาะเดี๋ยวมาให้มาดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ
ฝากไว้น้ำครับ
อืม
กระปานมาโค้งน้ำเด้ ของหวานมาโค้งน้ำได้ยังไง
ของหวานโค้งโค้งสักที
ของหวานบ่ได้โค้งแนวนั้นเด้
ครับขุดไป
แบบเฮาบ่ได้เฮ็ดมาแบบนี้นะ แบบเฮาขุดเป็นแฉกเป็นแยกแนวนี้
ฉาก
ฉากนี้ครับ
ขุดฉาก
ขุดเป็นฉากครับเขาไม่ขุดเป็นทางโค้ง
อืม
ไม่ใช่แบบนี้
ว่างแปลน
ไม่ครับ อันนี้มันโค้ง
ใช่แล้วครับ อีกจะเดียว
ไม่ใช่เตะฟุตบอลเนาะ
ไม่
อืม
ตันโค้ง
ก็คือเป็นฉาก
โอ้โห
ก็คือให้มันเป็น ได้ฉากพอดีนะ
ฉากพอดีแล้วพี่ไปขุดโค้งทำไม
ต้องว่างเปลี่ยนว่าง
ว่างเปลี่ยนไหมจะว่างเปลี่ยนโค้งวะ
ให้ดีครับ การขุดร่องขุดอันนี้ คือต้อง หลายอย่างครับ
อะไรอย่าง
การต่อท่อกัน
มือหนึ่งคือเขา
ครับ คือผมเป็นลูกมือเพิ่นครับ
อืม
แต่ว่าก็ เป็นช่าง
แนวใด
<laughs> ก็คือ เป็นลูกน้องเพิ่น
อืม
อันนี้เพิ่นเป็นหัวหน้าใหญ่
นะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกบันก็จะได้แล้ว
พระเอก ครับผม ขออนุญาตเฮ็ดงานต่อ
ในงานต่อ นะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เราก็จะทำการ เปิดแผงโซลาร์เซลล์
ลุ้นครับลุ้น เปิดแผงโซลาร์เซลล์เลยครับ
โซล่าเซลล์โซล่าเซลล์โซล่า
โอ้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีภารกิจวันนี้
ครับ ตัวนี้เนาะ ว่าน้ำจะออกไหมครับ
น้ำก็ว่านะ
เรามาลุ้นกันครับ
มาดูกัน
โอ้ยวันท่าเก้า
โอ้
ลืมท่าเก้าลืมท่าเก้า
โอ้ลืมท่ากาว โอ้ น้ำไม่รัวๆเลย มันก็ดันออกสิ ลืมท่ากาวเขานะ สร้างไงลืมท่ากาว
พอ
นี่ทองใจ
พอนี่เพิ่นว่าได้
อ๋อ
เนี่ยพอนี่เพิ่นท่าไว้ไหม
ขอเทิงมาเลยท่า
เนี่ยเพิ่นท่าไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นท่าบ่แน่น
นี่เขาได้บ้าง ที่ได้บ้างนี่ยับอะไรบ้างเนี่ย
มันก็ไม่ได้รั่วนะ
มันลมออกเฉย
ลมออกหรือเปล่า
เพิ่นท่าไหมเพิ่นท่าไว้นะ
เอาเปิดไป เปิดมันไปห้องน้ำสิ
ของเพิ่นเฮ็ดเพิ่นท่าไว้
มันเป็น
ท่าบ่ดี
เพิ่นว่าเพิ่นบริท่าไว้เพิ่นว่า
เวลาเปิดได้แนวนี้แบบ เขาปิดไว้เบิดมันสิบ่แผ่ไปบ่ครับ
แล้วก็
ไหนบ่ได้ปิดไว้เด้อ มันจะมีว่าวของมันเนี่ย
เจ้าจะเปิดอันนี้เลย
อ๋อเปิดให้มันแล่นเข้าซ้ายพูน
ไปแล้วก็รั่วอยู่นี่เนี่ยใช่ไหม
เนี่ย
เออรถติดบ่แน่น
มันติดบ่แน่น
เอากาวมาแปะอีกรอบนึงครับ
ติดบ่แน่นนะ
เขาจะเอากาวมาแปะอีกรอบนึง
มันต้อง นี่อีกอย่างหนึ่งคือปาดต่อใหม่
ปาดก็มันยืดบ่ได้ติล่ะ
แต่ว่านี่เสียนี่
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวมาเล่นครับมือก็ชิ้นอ่ะซับขึ้น เฮ็ด
ว้าย เฮ็ดคือแท้เนาะ
มันเสียลงฟ้าได้นะ
เราแป๊บนึงครับเดี๋ยวมันทำงานนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มจะหมดแล้ว ทับถืออยู่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่แล้ว
กำลังลงครับไปพูดได้ ไปทอหูคนแล้ว
นะเห็นไหมพี่
ตัวนี้ที่ไว้ทับปิ้ง กันบ้านยิบมากันไล่น้ำออกมานี่ จวนแล้วพี่น้องจวนแล้ว
ครับน้ำไหลออกทีเดียว
เออ ไหนออกแล้วครับคุณกสินภารกิจสำเร็จนะวันนี้
ไหลแล้วไหลแล้วเห็นไหม
แต่ไปเบิ้งไปเบิ้งเนี่ยไปเบิ้ง เออ แบบแรงแบบแรง
กกแต้นะครับ
สำเร็จแล้วครับ
คือใช้ฝีมือเต็มที่ครับ ฝีมือก็ เต็มที่นะครับ การเฮ็ดประปาเฮ็ดน้ำนะครับ
โอ้น้ำแบบแห้งเลยวะ เดี๋ยวลองเปิดเบิ้งลองเปิดเบิ้งเบิ้ง เอา เปิด นี
อืม่
ปิดไว้แน่นนี่
น้ำแรงเต็มที่ครับ
เต็มสูบ
การต่อประปาครับ
เต็มสูบเต็มสูบภารกิจลุล่วงแล้ว
คือ บ่มีต้องห่วงครับ
เหลือเดินสายยางนะครับ
<laughs> การต่อประปา บ่ให้มีต้องห่วง
ไปเปิดบ้านมั้ง ไปเปิดบ้านทำยังไงกันนะ เอายัง เปิดบ้านใหญ่เลย เราเปิดบ้านใหญ่ดูสิ จวด นี่ ไหลแล้ว นี่ไหลแล้วครับ
คือ ต่อสองระบบครับ ระบบ ใหญ่ <laughs> ระบบ
ถ้าเราจะลดสวนเราก็ปิด
ท่อเล็ก ครับ อันนี้คือหัวหน้าครับหัวหน้างาน
ตรงนี้ไว้
เดี๋ยว
พระเอก
ต่อสายยางกันเลยทีเดียว
ครับ
ครับ
อันนี้เอาไว้รดต้นไม้นะครับเพราะว่าเราเดินรอบสระแค่8ตัวเนาะ ว้าวไอ้ก๊อกน้ำ8ตัว มันก็ รอบสระนี่มันประมาณ100 เมตร มันต้องดึงสายยางเพราะมันบ่ฮอด
เขียนเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
เอาไม้มาสักด้วยนะ
ต้องเอาไม้มาสักเพราะว่าเวลาดึงสายยางมันจะได้ไม่โยกนะเดี๋ยวมันจะหัก
นะ เรียบร้อย น้ำไหลจวดๆเลย
น้ำไหลจนๆเลย
จน
เรียบตายมือโค้งเบิด อาทาน ภารกิจสำเร็จนะครับวุธกาฬสินธุ์ ผ่าน
มือโป้งมือแตกไปเลย
แล้วก็เหลือใส่สายยางเนาะ
เหลือแต่สูบสายยางครับ
พรุ่งนี้ก็จะปลูกผักกัน ปลูกต้นไม้กัน ต่อไป
พรุ่งนี้ปลูกต้นไม้ครับ
เพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้ว
วันนี้
เดี๋ยวฝนมันจะ ยูดิน
ก็เป็นภารกิจของหัวหน้าย่างตอกมันปลูกผู้เดียวมืออื่นน่ะ สี่มันกุด <laughs> สี่ให้มันขุดหลุม วันนี้ผมเฮ็ดน้ำหมูมันจะแม่เรา
ปากเบี้ยวหน้าดำซ้ำเกียดเบิด นิสัยสิ ไอ้วุฒิกินบ่เก็บ
อ่ะ ภารกิจเราสำเร็จเนาะ
สำเร็จครับ
น้ำออกจากๆเลย
ขออนุญาตต่อสยามต่อนะครับ
อำลาพระอาจารย์พี่น้องไป
ทีมงานขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ที่ช่วยกัน
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ที่พระเอก เป็นหัวหน้า
ติดต่อผมอีกแล้วเหรอ
เพราะว่าก็คือลูกน้องครับอันนี้เป็นหัวหน้า
ครับโอเคครับติดต่อ
รับงานทั่วประเทศ
ครับก็คือผมเขียนแปลนให้เฉยๆ แต่ว่าอันนี้ เป็นหัวหน้า
ท่อเม็ดละ100เนาะ นับเป็นเม็ดละ100เม็ดละ100
เม็ดละ100
เม็ดละ100
ใช่ แล้วคนที่จ้างเราก็จะไม่อุกอังเลยพี่
ถ้าให้เพิ่มก็ไม่เป็นไรครับให้เพิ่มกว่า100ก็ได้ เป็นกำลังใจนะครับ
ถ้าแบบอีกหนึ่งนะครับถ้าแบบกันเองก็เม็ด120นะครับถ้าแบบคนอื่นพิเศษ ว่าแต่ซื้อเรากินกันไป
ติดต่อทาง
ส่วนหน่อยนึงกับ
Facebook พระเอก
ครับผม
จักริน
พระเอก
จะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต่อสายยางต่อนะครับ
เจอกันคลิปหน้า
ครับผม
ผลงานด้วยนะครับ ผลงานหนัง
ซีรีส์หนังสั้น
ไวๆนี้นะครับ
เรื่องของปลูก
กระเทยหัวโปกนะครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดนมบ่ต้องมาจมว่านมคอย
อีควายเอ้ยอีควายเอ้ย
มีแต่เนินที่อลังการบัดว่าตอนอยู่บ้านเจ้าคือบ่ไล
เจอกับเจ๊วุฒิได้
เจอกับเจ๊วุฒิได้
วุฒิ
character หนึ่งของแกนะครับ
วุฒิต็อกซี่
เปลี่ยน character
ซี่หลังลี่
เรื่องนี้เป็นนางเอก
เบา
เปลี่ยน character แบบอย่างไงล้วงมากนะครับ
มีช็อตที่ฮาด้วยนะ เมาเหล้าแบบนอนไม่เก็บเอากางเกง
นอน
จินจิน
ดากออก
<laughs>
รถโซ่ต้องเข้าแล้ว นอนโซ่ดากให้ผู้บ่าว เป็นงานแบบ มันจะยิงเอกสารเลยดิโก้ดากเปิดไม่หน่อยเลย
รอเร็วนี้แน่นอนนะไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ